สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Side Story ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมารับฟังผ่านทาง YouTube นะคะที่ RMUTP Live เช่นเดิมเลยค่ะสำหรับ Side Story นะคะแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ฟังคลิกเข้ามาฟังรายการของเราแล้วฝนก็จะนำเรื่องราวสาระความรู้ดีๆนะคะที่น่าสนใจนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลยอย่างวันนี้ค่ะฝนมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่หลายๆคนอาจจะหาคำตอบกันไม่ได้เหมือนกันนะคะเป็นเรื่องราวของข้าวโพดค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่าเอ๊ะข้าวโพดเนี่ยเป็นผักหรือเป็นผลไม้กันแน่แล้วข้าวโพดเนี่ยความจริงแล้วเขามีประโยชน์กับร่างกายยังไงกันบ้างวันนี้ฝนจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเรื่องของข้าวโพดกันค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าถ้าพูดถึงข้าวโพดแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักข้าวโพดกันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาที่เราไปเข้าโรงหนังเราก็ต้องกินป๊อปคอร์นกันใช่ไหมคะหรือข้าวโพดอบเนยตามตลาดนัดนั่นเองแต่ว่าจะมีสักกี่คนคะที่ทราบกันว่าประโยชน์ของข้าวโพดจริงๆแล้วนั้นมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันโรคได้อีกมากมายเลยถึงขนาดว่ามีทีมนักวิจัยนะคะได้นำข้าวโพดไปวิจัยกันหลายต่อหลายรอบเลยซึ่งวันนี้ฝนก็ได้รวบรวมมาแล้วนะคะว่าประโยชน์เด็ดๆของข้าวโพดนั้นมีอะไรกันบ้างแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังมีข้อสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นผักหรือว่าผลไม้กันแน่แต่ว่าก่อนอื่นเลยฝนอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจคำว่าผักกับผลไม้กันง่ายๆก่อนนะคะว่าผักเนี่ยก็คือพืชที่เรานำรากใบแล้วก็ดอกไปประกอบอาหารส่วนผลไม้ก็คือพืชที่เรานำผลมาบริโภคซึ่งส่วนมากนะคะก็จะหวานกว่าผักแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องปรุงให้สุกก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับข้าวโพดนั้นไม่ใช่ทั้งผักแล้วก็ไม่ใช่ผลไม้ด้วยค่ะเพราะว่าข้าวโพดนั้นจัดได้ว่าเป็นพืชไร่ตระกูลหญ้านะคะที่เรานำเมล็ดมาทำเป็นอาหารเช่นเดียวกับพืชอย่างข้าวแล้วก็ถั่วค่ะซึ่งพืชพวกนี้นะคะถือได้ว่าเป็นธัญพืชดังนั้นคำถามที่หลายคนถามว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นผักหรือว่าผลไม้กันแน่ก็ตอบได้เลยนะคะว่าข้าวโพดนั้นเป็นธัญพืชไม่ใช่ทั้งผักแล้วก็ไม่ใช่ทั้งผลไม้ด้วยในเมื่อคลายข้อสงสัยในเรื่องของข้าวโพดกันไปแล้วเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะว่าข้าวโพดนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายกันมากแค่ไหนกันค่ะคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าข้าวโพดนั้นเป็นธัญพืชที่ปลูกกันมานานมากแล้วนะคะมากกว่า 4,500 ปีเลยทีเดียวและมนุษย์ของเรานะคะก็รู้จักข้าวโพดกันในหลายๆประเทศแล้วก็หลายทวีปด้วยแต่สำหรับไทยเรานั้นนะคะมีการสันนิษฐานว่า รู้จักการปลูกข้าวโพดมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยทีเดียว แต่ว่าปลูกเพื่อเป็นอาหารของพระเจ้าแผ่นดินแค่เท่านั้นนะคะ เลยไม่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยมากนัก ต่อมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษฎากร ได้นำข้าวโพดมาปลูกเลี้ยงสัตว์ จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจนะคะ ก็ได้นำวิธีการเลี้ยงไก่เพื่อค้าขายเข้ามา ข้าวโพดก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันในไทยมากขึ้น สำหรับประโยชน์ของข้าวโพดนั้นนะคะ ก็มีประโยชน์ที่ดีงามมากมายหลายข้อเลย อย่างแรกเลยก็คือช่วยเพิ่มพลังงานค่ะ ข้าวโพดนะคะเป็นพืชที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงมาก เพียงแค่เรากินข้าวโพด1ฝักก็เท่ากับว่าเรากินข้าวไป1จานเลยนะคะฉะนั้นแล้วนักกีฬาที่ต้องการพลังงานเสริม หรือว่าหนุ่มๆสาวๆที่ผอมแห้งแรงน้อยนะคะ เราขอแนะนำให้กินข้าวโพดเป็นประจำ เพื่อช่วยให้มีพลังเต็มที่ แล้วก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้ ที่สำคัญค่ะ คาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่ในข้าวโพด ก็ยังเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยสลายได้ช้า ทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้อิ่มนาน แล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้อีกด้วยซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตแล้วค่ะ ข้าวโพดนะคะ เขาก็ยังมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แมงกานีส ซิลิเนียม สังกะสี แล้วก็เหล็ก ซึ่งสารอาหารพวกนี้เองค่ะ ก็จะไปช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ยังช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง และข้าวโพดนะคะ ก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆโดยเฉพาะวิตามิน B ที่มีอยู่เกือบครบเลยนะคะ วิตามิน B รวม เรียกได้ว่าแค่เรากินข้าวโพดวันละฝักเนี่ย ก็ทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายแบบครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าข้าวโพดนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน B หลายชนิด โดยเฉพาะไทอามีนค่ะ หรือว่าวิตามิน B1 กับไนอาซินนะคะ หรือว่าวิตามิน B2 ซึ่งวิตามินทั้งสองอย่างนี้ค่ะ เป็นสารอาหารสำคัญเลยนะคะ ที่จะไปช่วยบำรุงประสาทแล้วก็สมอง ความคิดแล้วก็สติปัญญา รวมถึงยังมีกรดแพนโทเทนิกค่ะ หรือว่าวิตามิน B5 ที่ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นแล้วนะคะ เด็กๆหรือว่าผู้ที่อยู่ในวัยเจริญเติบโต ไม่ควรที่จะพลาดข้าวโพดอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็ควรกินข้าวโพดด้วย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกน้อย มีน้ำหนักแรกเกิดที่น้อยจนเกินไปแถมในข้าวโพดเองนะคะ เขาก็ยังมีกรดโฟลิก ซึ่งช่วยต้านภาวะหลอดประสาทไม่ปิด หรือว่าพิการตั้งแต่กำเนิดในทารกได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าข้าวโพดนั้นเป็นธัญพืชที่สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แถมยังช่วยมีทั้งวิตามิน มีทั้ง คาร์โบไฮเดรตรวมถึงยังช่วยบำรุงร่างกายบำรุงสมองของเราได้อีกเยอะเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากบำรุงสมองแล้วนะคะข้าวโพดยังช่วยบำรุงสายตาได้ด้วย ใครที่สายตาใช้เยอะๆนะคะ ต้องนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ อย่างคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือว่าอย่างคนที่แบบต้องทำงานโดยใช้สายตาเยอะๆนะคะ ก็ควรกินข้าวโพดเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าในข้าวโพดสีเหลืองนะคะ จะมีแคโรทีนอยด์ค่ะ ที่โดดเด่นอย่างลูทีน แล้วก็ซีแซนทีนค่ะ ซึ่งเราต่างรู้กันดีนะคะว่าสารทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นสารที่จะช่วยป้องกันดวงตาของเราให้ห่างไกลจากโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ และยิ่งข้าวโพดมีสีเข้มมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้อยู่มาก และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ในข้าวโพดเขาก็ยังมีสารเบต้าแคโรทีนที่จะช่วยผลิตวิตามิน A ทำให้การมองเห็นของเรานั้นดีขึ้นได้อีกด้วย แถมยังช่วยป้องกันโลหิตจางได้ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าในข้าวโพดปริมาณ 100 กรัมนะคะ จะมีธาตุเหล็กอยู่ราวๆ 0.52 มิลลิกรัม แต่นั่นก็นับได้ว่าข้าวโพดนะคะ เป็นธัญพืชอีกอย่างหนึ่งที่มีธาตุเหล็กนะคะ ที่สำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดอยู่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่อยากเสี่ยงต่อภาวะโลหิตจาง หรือว่าสาวๆคนไหนอยู่ในช่วงมีประจำเดือน ก็เลือกรับประทานข้าวโพดเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ เป็นการช่วยเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราค่ะ แถมยังช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะคะวารสารชีวเคมีทางโภชนาการมีการระบุไว้ค่ะว่าน้ำมันข้าวโพดจะไปช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือว่า HDL และลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือว่า LDL ในร่างกายของเราลงได้ เนื่องจากว่าน้ำมันข้าวโพดค่ะ เขามีฤทธิ์ในการต่อต้านการสะสมของไขมันในเส้นเลือด ซึ่งส่งผลดีต่อระดับคอเลสเตอรอล โดยช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายได้ นอกจากนี้ก็ยังมีการศึกษาอื่นที่พบด้วยนะคะว่าข้าวโพดหวานก็สามารถควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้เป็นไปอย่างปกติด้วยสารอาหารอย่างวิตามินซี แคโรทีนอยด์ แล้วก็ฟลาโวนอยด์ด้วยค่ะ ด้านของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลของสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็พบว่าข้าวโพดหวานที่ปรุงสุกจะมีการปล่อยกรดเฟอรูลิกค่ะ ซึ่งจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยรักษาโรคมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งตับได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพัตร นักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกลับมองว่ากรดเฟอรูลิกนั้นเป็นเพียงแค่สารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีผลในการรักษามะเร็งสักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยแล้วสารตัวนี้นะคะ ก็จะไปช่วยล้างพิษอนุมูลอิสระที่ไปทำอันตรายกับเซลล์ในร่างกายของเรา ซึ่งก็อาจจะไปช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลงไปได้ระดับหนึ่ง และถ้าหากว่าเป็นข้าวโพดสีม่วงเข้มนะคะ ก็ยิ่งมีสารแอนโทไซยานินสูง ซึ่งสารชนิดนี้เองค่ะจัดได้ว่าเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มโฟลวานอยด์มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งได้ แถมยังมีงานวิจัยเพิ่มด้วยนะคะว่าสารชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E ถึง 2 เท่าเลยด้วยกัน ฉะนั้นแล้วข้าวโพดสีม่วงจึงนับได้ว่าเป็นข้าวโพดอีกหนึ่งสีที่เราไม่ควรพลาดเลยนะคะ และต่อให้ข้าวโพดจะมีประโยชน์มากมายเท่าที่ฝนไล่เรียงมาประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าการรับประทานก็ต้องมีข้อระมัดระวังด้วยอยู่ดีค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าข้าวโพดเนี่ยให้พลังงานมากถึง 86 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเทียบกับว่าเราได้กินข้าวไป 1 จานเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วหากเรากินข้าวโพดมากเกินไปในแต่ละวันโดยที่ไม่ระวัง อาจทำให้น้ำหนักนั้นพุ่งขึ้นสูงได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ นอกจากนี้ข้าวโพดดิบจะมีแป้งที่ไม่ย่อย ซึ่งทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ ดังนั้นผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องอืดบ่อยๆ หรือว่าปัญหาลำไส้ย่อยยาก รวมไปถึงคนที่เพิ่งผ่าตัดช่องท้องมาใหม่ๆ จึงไม่ควรกินข้าวโพดนะคะ ส่วนคนทั่วๆไปค่ะ หากว่าจะกินข้าวโพด ฝนขอแนะนำว่าให้ปรุงจนสุกก่อนจะดีที่สุดค่ะแต่ถ้าหากว่าใครกินข้าวโพดสุกแล้วก็ยังมีปัญหาท้องอืดอยู่ เพราะว่าลำไส้ของบางคนอาจจะไวต่อแป้งในข้าวโพดได้ ทางด้านของนายแพทย์กฤษดาศรีรามพุทธค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติ แนะนำค่ะว่าใครที่กินข้าวโพดสุกแล้วท้องอืด ให้นำข้าวโพดไปแช่น้ำค้างคืนเอาไว้ก่อนที่จะไปต้มค่ะหรือไม่ก็ต้มข้าวโพดให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะคะ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาคนที่กินข้าวโพดแล้วท้องอืดได้นะคะ สรุปได้เลยนะคะว่าที่หลายคนเข้าใจกันว่ากินข้าวโพดแล้วจะช่วยลดน้ำหนักก็ไม่ใช่เรื่องจริงซะทีเดียวนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามข้าวโพดเองก็ไม่ได้ทำให้อ้วนสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเราเลือกกินแต่พอเหมาะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ฟังรายการของเราแล้วต้องอยากกินข้าวโพดกันแน่ๆใช่ไหมคะ เพราะว่าข้าวโพดนั้นให้ประโยชน์ดีๆกับร่างกายของเรามากมายเลย เอาเป็นว่ามื้อบ่ายหรือว่าอาจจะเป็นมื้อเช้านะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงระหว่างวันนะคะ หากว่าไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะ ก็ลองเลือกข้าวโพดเป็นอาหารว่างในการรับประทาน แทนที่จะไปกินขนมจุบจิบนะคะ ก็อาจจะเลือกมาทานข้าวโพดฝักเล็กสัก1ฝักนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ จากเว็บไซต์กระปุก .com ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีสาระความรู้เรื่องไหนมาเล่าให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ